คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ออกประกาศฉบับที่ 57 ให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญบางฉบับมีผลบังคับใช้ต่อไปประกอบด้วยพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและการได้มาซึ่งสวพุทธศักราช 2550 แต่ให้งดเว้นการจัดเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวไว้ก่อนพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2550 มีผลบังคับใช้ต่อเนื่องต่อไปแต่ว่าห้ามไม่ให้พรรคการเมืองดำเนินกิจกรรมใดๆและระงับกกต.จ่ายเงินสนับสนุนพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการออกเสียงประชามติพุทธศักราช 2552 ด้วยนะครับส่วนคำร้องสำนวนอรรถคดีหรือว่าการใดที่ดำเนินการภายใต้พรบทั้ง 3 ฉบับให้กกต.มีอำนาจดำเนินการพิจารณาและวินิจฉัยต่อไป กำหนดให้ศาลฎีกามีอำนาจพิจารณาและวินิจฉัยคดีที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งและการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสสและสวโดยใช้ระบบไต่สวนและเป็นไปโดยรวดเร็ว พร้อมกันนี้นะครับประกาศฉบับที่ 58 ระบุเรื่องการสิ้นสุดของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแต่คงการพิจารณาวินิจฉัยคดีเกี่ยวกับการเลือกตั้งและการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง พลเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกในฐานะทีมโฆษกคสช.กล่าวถึงการวิพากษ์วิจารณ์และแสดงความไม่เห็นด้วยผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กต่อการรัฐประหารว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการให้ทีมงานตรวจสอบการบิดเบือนข้อมูลและนำมาเผยแพร่โดยยอมรับว่าเป็นเรื่องยากแต่จะพยายามสะสางข้อกังขาของสังคมให้หมดสิ้นไป นอกจากนี้จะขอความร่วมมือจากพรรคประชาธิปัตย์ต่อกรณีการแถลงข่าวแสดงความเห็นทางการเมืองและการตรวจสอบ IP address กลุ่มผู้สนับสนุนกปปส.ที่ยังคงแสดงความเห็นต่อต้านฝ่ายตรงข้ามเพื่อให้บรรยากาศของการสร้างความปรองดองเกิดขึ้นโดยเร็ว ส่วนการรายงานตัวของบุคคลเพิ่มเติมนะครับตามคำสั่งของคสช.ก็มีนายอริสมันพงษ์เรืองรองแกนนำนปช.เข้ามารายงานตัวพร้อมกับผู้ติดตามอีก2คนครับ